ว่าแต่คุณเชฟครับ กติกาของ Among Us กาวรอบนี้เหมือนเดิมไหมครับ
ขอตอบเลยว่าไม่
แล้วกฎกติการอบนี้จะเป็นยังไงเหรอครับ
ก็คือคนที่เป็นฝ่ายดีจะต้องหนีซอมบี้
พูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริง
แล้วซอมบี้มันหน้าตาแบบไหนอะ
หน้าตาแบบนี้ไง เฮ้ย เอ็งมาได้ไงเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากมาก็เลยมาเลย เฮ้ย ออกไปก่อน พวกเรายังไม่พร้อมเล่น ก็ได้ โอเค มันไปแล้ว งั้นเราเริ่มเกมได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเริ่มเกมแล้วต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่า
อ้อ ลืมบอก เราต้องยกมือก่อน เอาละนะ 1 2 3โอม เริ่มเกมได้
เอ้ย รอบนี้เรามาอยู่ด้วยกันเหรอเนี่ยหมากรุก
ใช่ รอบนี้เราเจอกัน แต่เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นซอมบี้
อ้อฉันรู้แล้ว ว่าต้องทำยังไงถึงเราจะเห็นซอมบี้
ทำยังไงเหรอ
ไปดูที่ห้องกล้องวงจรปิดสิ
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตามฉันมา
อ่ะ พวกเรามาถึงกล้องวงจรปิดแล้ว แล้วมันต้องดูยังไงล่ะหมูปิ้ง
แป๊บหนึ่งนะ ขอค้นหาก่อน แป๊บหนึ่งนะ ขอค้นหาก่อน อาจจะไม่นานหรอก วันนี้ทางร้านเรามีของ ไม่ใช่อันนี้ ข้ามข้าม ไม่ใช่อันนี้ เลื่อนไปอีก
ทำไมมันหายากจังวะ
ฉันเจอแล้ว
โอเค ไหนดูซิว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างหรือเปล่า อะไรเหรอหมูปิ้ง เอ็งตกใจอะไร
มึงดูกล้องวงจรปิดด้านซ้ายข้างบนสิ
ฮะ อะไรเหรอ
ซิงกำลังโดนซอมบี้